ผัดกะเพราปลากระป๋องครับ แซ่บ ฝนตกครับเพื่อนๆต้องรีบกลับบ้าน ได้ปลากระป๋องนี่แหละครับ ผัดกะเพราเลย อร่อยอร่อยครับ แล้ว ปิดแก๊สได้ ครับ อร่อยอร่อยครับ